เอ้ย นี่วันหยุดเฮ้ย เลิกงานยามดี หลายเดือนแล้วเนี่ยไม่ได้เก็บบ้านเนี่ย ทำความสะอาดหน่อยดีกว่าวะ อะไรเนี่ยรกจังเลย อะไรเนี่ย โอ้โห เอียงไปเรื่อยเลย
เฮ้ยเฮ้ย ลือทำอะไรอ่ะมาทำความสะอาดอะไรตอนนี้
อะไรอ่ะ เอ้าทำไมอ่ะก็วันหยุด
มันอยู่อะไรวันนี้วันอะไร ตรุษจีนมันทำความสะอาดมันทำความสะอาดไม่ได้หรือทำให้บรรพบุรุษของอัว
เอ้า โอ้โห
เสื่อมเสีย
เกี่ยวอะไรกันวะเนี่ย ก็ไม่รู้ก็วันหยุดก็ไม่ได้ทำมาหลายอาทิตย์แล้วเนี่ย
เฮ้ยไม่ได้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 มานี่ไปให้อาม่าไปตีเลยมานี่มานี่มานี่
เอ้า อะไรมา
สวัสดี สวัสดี สวัสดีนายจ๋า สวัสดีนายจ๋า สวัสดี สวัสดี สวัสดีนายจ๋า สวัสดีนายจ๋า
สวัสดีครับวันนี้นะครับมาพบกับ พวกผมและ Jiky House อีกครั้งนะครับวันนี้นะครับ Jiky House ก็มีช่วงใหม่นะครับนั่นคือช่วงถกห้ามเถียงนั่นเองนะครับวันนี้นะครับเรามี topic ที่น่าสนใจนั่นเองครับนั่นก็คือทำไมวันตรุษจีนถึงห้ามทำความสะอาดกันหลายคนอาจจะสงสัยแล้วใช่ไหมครับเดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาคุยกับประเด็นเรื่องนี้กันครับตามความเชื่อนะครับของชาวจีนการทำความสะอาดบ้านในวันตรุษจีนนะครับเป็นเสมือนการกวาดเอาโชคลาภหรือเงินทองออกไปจากบ้านนั่นเองครับเพราะว่าเชื่อกันว่าเทพเจ้าแห่งโชคลาภจะเข้ามาเยี่ยมเยียนบ้านเรือนในช่วงปีใหม่นั่นเองหากเราทำความสะอาดกวาดบ้านถูบ้านทิ้งขยะก็เท่ากับเราอะไปขับไล่สิ่งดีๆออกไปและโชคลาภออกไปด้วยนั่นเองครับ แต่ว่าในมุมมองของพี่เวฟคิดว่ายังไงครับในเชิงวิทยาศาสตร์เชิงที่แบบว่าปกตินะครับไม่ได้ตามความเชื่อ
ในแง่ของวิทยาศาสตร์นะครับก็วันตรุษจีนก็ถือเป็นวันพักผ่อนนะครับเป็นวันสำคัญที่ใช้เวลาพักผ่อนอยู่กับครอบครัวทำกิจกรรมกับครอบครัว ช่วยให้ทุกคนได้ผ่อนคลายครับ ก็คิดว่าเหมือนเป็นการลดความเครียดนะครับหลังจากที่เราทำงานกันมาเหนื่อยๆตลอดทั้งปีนะครับ การหลีกเลี่ยงการทำความสะอาดในวันสำคัญจึงช่วยลดความเครียดและทำให้ทุกคนรู้สึกผ่อนคลายมากขึ้นนะครับผม
ทั้งสองความเชื่อนะครับสุดท้ายนะครับก็คือได้ผลสรุปว่าก็คือในวันตรุษจีนนะครับก็อยากจะให้แบบว่าคนในครอบครัวและทุกคนนะครับได้พักผ่อนและได้ใช้เวลาที่อยู่ร่วมกันนั่นเองส่วนเคล็ดลับเสริมดวงนะครับต้อนรับวันปีใหม่ของตรุษจีนนะครับก็จะมีดังนี้นั่นเองครับอย่างแรกนะครับคือทำความสะอาดบ้านก่อนตรุษจีนนั่นเองพี่เวฟนะครับก็กังวลใช่ไหมครับว่าวันตรุษจีนเนี่ยแบบมีเวลาว่างทั้งทีก็อยากทำความสะอาดใช่ไหมครับแต่ว่าถ้าแบบ
ใช่
ด้วยความที่แบบว่าเป็นสายมูอยากว่าสายมูอยากเสริมสิริมงคลนะครับพี่เวฟก็สามารถทำความสะอาดก่อนวันตรุษจีนได้ และที่สำคัญนะครับการตกแต่งบ้านให้สีแดงเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่สร้างสิ่งมงคลได้นะครับเพราะว่าสีแดงตามความเชื่อชาวจีนนะครับเป็นสีที่มงคลสีที่แบบนำโชคลาภและความสุขมานะครับ ก็ตรุษจีนปีนี้นะครับ ก็ขอให้ทุกคนนะครับ มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง แล้วก็เฮงๆรวยๆนะครับ
ขอให้ได้อั่งเปากันเยอะๆนะครับ
สำหรับวันนี้พวกเราสองคนก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครัับ
สวัสดีคร บ